ไปนะผอมลงเป้า
ก็นิดนึงค่ะ
เอวไม่มีแล้วลูก
พี่ว่าไม่นิดนะเยอะนะ
นิดนิดค่ะนิดเดียวเพราะว่าเอ่อที่ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นโชว์ตรงนี้มากกว่าแต่แต่ปกติก็เท่านี้ค่ะ
ตั้งใจจะผอมหรือผอมเองหรือว่าเป็นอะไรคะ
ก็ตั้งใจให้สุขภาพตัวเองดีค่ะ
ไม่ได้แบบไม่สบายใจ
ผอมไปหรือเปล่ามีคนทักหรือเปล่า
<laughs> ผอมไปไหมเอ่อต้องดูตอนออกกล้องอะค่ะเวลาแบบออกกล้องแล้วมันจะดูตัวบวมๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เพื่อสุขภาพไม่ได้เกี่ยวกับว่าไม่สบายใจอะไรเราใช่เปล่า
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวเลยค่ะ
อ่ะงั้นก็ขอถาม
อ่ะพาเข้าข่าวเลยแล้วกัน
<laughs> อ่า
ข่าวคราวเรื่องว่าเลิกลาแล้วอะไรประมาณนี้
ทะเลาะ
เลิกกันไม่ได้เราเลิกกันไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ <laughs> ที่ย้ำมาตลอดว่าแก้มกับพี่นัทเนี่ยเป็นพี่น้องกันและตอนนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่ยังสามารถกินข้าวดูหนัง ได้ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ
เรียกว่าถอยห่างไหมคะถอยห่าง
สนิทกันเหมือนเดิม
ไม่ห่างค่ะก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะก็ยังอยู่สปีดวันยัง ยังอยู่ด้วยกัน take care ดูแลกันเหมือนเดิมค่ะ
ยังเป็นคนที่สนิทที่สุดไหมคะ
ตอนนี้ก็ให้เวลากันแล้วก็ให้ช่องว่างระหว่างกันได้คิดทบทวนในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำมากขึ้นค่ะ
ใครเป็นฝ่าย
ถอย
แก้มค่ะ
เพราะอะไรเหตุผล
ก็อย่างที่เห็นอยู่ว่ามีปัญหาแล้วก็ตัวแก้มเองไม่ได้อยากมีปัญหากับใครแล้วก็เอ่อถ้า มันไม่สามารถยุติปัญหาได้ก็แก้ที่ตัวเราดีกว่าค่ะ
อืม
ปัญหามันคือ
ปัญหานี้ที่ว่ากับใครคะ
ก็อย่างที่เป็นข่าวแหละค่ะพี่ <laughs> ค่ะ
มันมีข่าวว่าแก้มไปดูถูกเขาหรือว่าด่าเขากลางกองถ่ายเนี่ย
เท่าที่จำความได้ไม่เคยดูถูกใครค่ะแล้วก็ วิธีที่แก้มพูดกับเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแก้มพูดในฐานะเพื่อนมึงกูหรืออะไรก็แล้วแต่คือด้วยความจริงใจแล้วก็ คิดว่าเขาก็น่าจะซื้อให้ใจเราแก้มก็พูดในฐานะเพื่อนคนหนึ่งแต่ถ้าวันหนึ่งออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ถือว่าไม่ใช่เพื่อนกันแล้วก็ก็คงไม่ต้องออกมาพูดอะไรอีกก็ขอร้องว่าไม่ต้องออกมาพูดอะไรถึงแก้มอีกก็จะขอบคุณมากค่ะ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาพูดประมาณว่าแก้มไปพูดจนแบบเขาร้องไห้กลางกองถ่ายอะไรประมาณ
อะไรอย่างนี้
อืมอันนี้ไม่ทราบค่ะก็อย่างที่บอกว่าตอนนั้นพูดเนี่ยพูดในฐานะเพื่อนกันคืออาจจะเตือนหรืออาจจะด้วยความที่เรา คิดในเอ่อพูดในสิ่งที่เราคิดแล้วก็ไม่ทราบว่า ไปโดนอะไรยังไงอันนี้แก้มไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นที่แก้มพูดพูดในฐานะเพื่อนจริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันค่ะ
จะกลายเป็นผู้หญิงสองคนทะเลาะแย่งผู้ชายคนเดียวไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพี่นัทเลยค่ะ
บอกได้ไหมคะว่ามันเป็นประโยชน์ประโยคแรงแค่ไหนทำให้เขาร้องไห้
อืมเรื่องเกิด
ไม่ทราบค่ะอันนี้แก้มก็ตัวแก้มเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเอ่อไปพูดอะไรแล้วก็พูดอะไรยังไงคือถ้าพูดในฐานะเพื่อนแก้มก็พูดปกติ ค่ะ
อืมเรื่องเกิดนานหรือยัง
แก้มมันเขาพยายามเป็นตัวกลางให้เราแบบสองคนเคลียร์กัน
พี่นัทไม่พูดถึงค่ะ พยายามแก้มก็เอ่อเวลาเจอกันก็ไม่พูดถึงค่ะแล้วก็ เราอยู่กับใครแล้วเรามีความสุขแล้วก็ทำตรงนั้นให้ให้ตัวเราเองมีความสุขไม่ไม่ไปยึดติดกับอะไรดีกว่าค่ะถ้าเอาปัญหาของคนอื่นมาคิดมากตัวเราเองก็จะไม่มีความสุขค่ะ
ยังมองหน้ากัน
ในเมื่อเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่นัทแล้วทำไมถึงต้องถอยห่างจากพี่นัทเพราะอะไรอะ
อย่างที่บอกว่าไม่อยากมีปัญหากับใครค่ะแล้วก็ตัว ตัวแก้มหรือตัวพี่นัทเองก็ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรและถ้าเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ย ทางผู้ใหญ่ทางแก้มด้วยแล้วก็ทางพี่นัทด้วยต่างคนก็ต่างไม่สบายใจดังนั้นแล้ว เราก็ห่างกันเพื่อให้ช่องว่างระหว่างระหว่างกันได้คิดทบทวนว่าเราควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไรดีกว่าค่ะ
แล้วอย่างนี้ช่องเดียวกันอาจจะมีโอกาสร่วมงานกันเราจะเป็นยังไงเอ่ย
ถ้าเป็นละครแก้มก็ถ้าผู้ใหญ่เห็นว่า ควรจะร่วมเล่นละครด้วยกันหรือ สามารถเล่นด้วยกันได้แก้มก็ยินดีค่ะแต่ถ้างานอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยก็ก็ไม่ค่ะ
เขาไม่เผชิญหน้า
ไม่ดีกว่าค่ะ ไม่ดีกว่าเพราะ
ผู้ใหญ่มีเรียกคุยด้วยไหมคะ
ก็มีเตือนค่ะไม่อยากให้เราเป็นข่าวที่แบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ด้วยลุคแก้มก็เป็นคนตรงๆแรงๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่อยากให้แบบพูดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าเออไม่ว่าจะตอบอะไรผิดพลาดอะไรก็บอกพี่เขานะว่าเออผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยแล้วก็ขอให้ยิ้มแค่นั้นเองค่ะเพราะปกติแกไม่ค่อยยิ้มค่ะ
โอเคไหมโอเค
โอเคโอเคเนาะ
เจนนะ
ชัดเนาะ
เรื่อง